หันธรรมยังมังคลสุตตาปะทังพนามะเส พาหุเทวามนุสาจะมังคลานิอาจินตยุงอากังขมานาโสธานังพรูหิมังคลมุตตะมังเทวดาองค์หนึ่งได้กราบทูลถามพระผู้มีพระภาคเจ้าว่าหมู่เทวดาและมนุษย์มากหลายมุ่งหมายความเจริญก้าวหน้าได้คิดถึงเรื่องมงคลแล้วขอพระองค์ทรงบอกทางมงคลนั้นสูงสุดเถิดสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงตรัสตอบดังนี้ว่าอาเสวนาจะปาลานังการไม่คบคนพาลปันทิตานันจะเสวนา การคบบัณฑิตปูชาจะปูชนียานังการบูชาต่อบุคคลที่ควรบูชาเอตัมมังคลมุตตมังกิจสามอย่างนี้เป็นมงคลอันสูงสุดปาติรูปเทสวาโสจาการอยู่ในประเทศอันสมควรปุเพจกตปุญญาตา การเป็นผู้มีบุญได้ทำไว้ก่อนแล้วอาตาสัมมาปณิทิจาการตั้งตนไว้ชอบเฮตัมมังคลมุตตมังกิจสามอย่างนี้เป็นมงคลอันสูงสุดพาหุสจันจาการเป็นผู้ได้ยินได้ฟังมากสิปัญจาการมีศิลปะวิทยาวินโยจะสุสิกิโต วินัยที่ศึกษาดีแล้วสุภาษิตาจยาวาจา วาจาที่เป็นสุภาษิตเอตัมมังคลมุตตมังกิจสี่อย่างนี้เป็นมงคลอันสูงสุดมาตาปิตุอุปทานังการบำรุงเลี้ยงมารดาบิดาปุตตาทารัสสังคโห การสงเคราะห์บุตรและภรรยา อนาคุลาจกัมมันตา การงานที่ไม่ยุ่งเหยิงสับสนเอตัมมังคลมุตตมังกิจสามอย่างนี้เป็นมงคลอันสูงสุดทานันจาการบำเพ็ญทานธรรมจริยาจาการประพฤติธรรมยาตกานันจะสังคโห การสงเคราะห์หมู่ญาติอนาวจานิกัมมานี การงานอันปราศจากโทษเอตัมมังคลมุตตะมังกิจสี่อย่างนี้เป็นมงคลนั้นสูงสุดอารติวิรติปาปา การงดเว้นจากบาปกรรมมาจาปานาจะสัญญโม การเหนี่ยวรั้งใจไว้ได้จากการดื่มน้ำเมา อัปปมาโทจะธัมเมสุ การไม่ประมาทในธรรมทั้งหลายเอตัมมังคลมุตตะมังกิจสามอย่างนี้เป็นมงคลนั้นสูงสุดคารโวจาความเคารพอ่อนน้อมนิวาโตจา ความถ่อมตัวไม่เย่อหยิ่งสันตุทิจา ความสันโดษยินดีในของที่มีอยู่กตัญญูตา ความเป็นคนกตัญญูกาเลนะธัมมัสสวนังการฟังธรรมตามกาลเอตัมมังคลมุตตะมังอีกห้าอย่างนี้เป็นมงคลอันสูงสุดขันติจา ความอดทนโสวจัสสตา ความเป็นคนว่าง่ายสอนง่ายสมนานันจะทัสนังการพบเห็นสมณะผู้สงบจากกิเลสกาเลนะธัมมสากัจฉา การสนทนาธรรมตามกาลเอตัมมังคลมุตตะมังกิจสี่อย่างนี้เป็นมงคลอันสูงสุดตาโปจา ความเพียรเผากิเลสพรหมจริยัญจา การประพฤติพรหมจรรย์อริยสัจจานะทัสนังการเห็นอริยสัจนิพพานสัจฉิกิริยาจา การทำพระนิพพานให้แจ้งเอตัมมังคลมุตตะมังกิจสี่อย่างนี้เป็นมงคลอันสูงสุดพุทธัสสะโลกธัมเมหิจิตตังยัสสนะกัมปติ จิตของผู้ใดอันโลกธรรมทั้งหลายถูกต้องแล้วไม่หวั่นไหว อาโศกังเป็นจิตไม่เศร้าโศกวิราชังเป็นจิตไร้ธุลีกิเลสเขมังเป็นจิตอันกระเสมสารเอตัมมังคลมุตตมังกิจสี่อย่างนี้เป็นมงคลอันสูงสุดเอตาทิสานิกัตตวานาสัพพธรรมปราชิตา สัพพทาโสทิงคัจฉันติตานเตสังมังคลมุตตมันติ หมู่เทวดาและมนุษย์ทั้งหลายได้กระทำมงคลทั้ง38ประการเหล่านี้ให้มีในตนแล้วจึงเป็นผู้ไม่พ่ายแพ้ในที่ทั้งปวงย่อมถึงความสวัสดีในทุกสถานทั้งหมดนี้เป็นมงคลคือเหตุให้ถึงความเจริญก้าวหน้าอันสูงสุดของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายเหล่านั้นโดยแท้ อีกทีด้วยประการฉะนี้แล